ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง แบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมปว่า Eat Same Color Food Challenge นั่นเองนะคะ เช่นเคยนะคะแบบนี้ที่เราจะไปเล่นกันเป็นเป็น อี พี สองนะคะ ก็คือแมปแข่งกินอาหารตามสีนั่นเองค่ะ เย้ ซึ่งเรานะคะก็จะมาแข่งกับ FC นะคะ แต่ อี พี เนี้ยคือบอกได้เลยว่าพิเศษกว่า อี พี ที่แล้วนะคะ เพราะว่าแมปเนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตพอดีเลยนะคะ เป็นแมปใหม่นะคะ จากที่เรานะคะเข้าไปในแบบว่า feel แบบซูเปอร์มาร์เก็ตกันใช่ไหมไอ อี พี ที่แล้วอะแต่ว่า อี พี นี้นะคะเราจะเข้าไปในซุ้มของพวกซูชิอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะคะ แล้ววันนี้นะคะ FC เนี่ยที่เขาจะมาทำการแข่งขันกับเรานะคะ ก็มีน้องไฟนอลนะคะ น้องน้องออมนะคะ น้องโทมัส น้องไอดา น้องพัชชานะคะ น้องมินนี่ น้องมีนานะคะ น้องฤดูหนาวนะคะ น้องหนาว น้องน้ำขิงนะคะ น้องขนมปัง แล้วก็น้อง ดี จี เอช ซี ซี จี เอช บี เอฟ เอฟ นั่นเองนะคะ นี่น้องกำลังคึกคืนกันมากๆเลยนะคะ นี่เขาออกกันมาแล้วโอเคเราเข้ากันเลยดีกว่า เราไปสีน้ำเงินละกัน ใครจะเร็ว น้องออมเร็วค่ะ น้องออมได้ เลือกอันขวานะ ไป เลือกอันขวานะจ๊ะ ตอนนี้น้องๆต้องต้องทยอยเข้าไปมีสีของตัวเองได้แล้วนะคะ นี่พี่ริต้าได้อยู่กับน้องออมด้วย นี่ปกติเราจะเข้าไปใน mart นี่ใช่ไหมคะ Food and Drinks ใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้เราจะไปพิสดารค่ะ เราจะไป warp ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ เป็นซูชิบาร์นั่นเอง มี mart กับซูชิบาร์ให้เลือกนะคะ แต่เราจะเข้าแบบนี้ ขวา น้องพี่ริต้าบอกให้เอาอันขวา น้องไม่อ่านแชทพี่ริต้าไม่เป็นไร อันแรกอันนี้ไปก่อนก็ได้ โถน้อง โถ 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 ไม่น่าเลย พี่ริต้าเนี่ยไม่น่าเลย นี่พี่ริต้าบอกน้องช้าไปหรือว่า หรือว่าพี่ริต้าพิมพ์ไม่รู้เรื่องหรือว่า หรือว่าน้องไม่รู้เรื่อง อะไรกันเนี่ย โอ้พระเจ้า ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ตาแรกเรียกว่าอุ่นเครื่องไปก่อนก็ได้นะคะ อุ้ยตรงนี้สีน้ำเงินเยอะมากเลย น้องออมจ๋า น้องออมดีๆนะจ๊ะ พี่ริต้าต้องไม่แพ้นะคะ อยู่กับพี่ริต้าต้องห้ามแพ้เด็ดขาดนะคะ เสียศักดิ์ศรีนะคะ โอ้ยเยอะ มันผลิตขึ้นมาเยอะ สัมผัสได้ อ๋อ มีน้องน้องเอาอยู่พอดีเลย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยเจอเลย อ้ายจะเฉือนกันน่าดู จะฆ่าจะแกงกันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ยไปได้แล้ว ไปได้แล้ว ไปแล้ว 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 ไม่มีเวลาแล้วนะคะทุกคน ต้องรีบกลับไป น้องออม เดินตามพี่ลิต้ามาติดๆได้เลยนะคะน้องออม มาเลย มาเลยโหพี่ลิต้าหาได้เยอะมากเลยอะทุกคน โอ้สี่สิบอัน น้องออมมาได้เลยจ้า พี่ริต้าพูดไปงานนะคะน้องออมไม่ได้ยินพี่ริต้าพี่ริต้าหวังว่าน้องออมจะรับรู้นะคะว่าควรมาได้แล้วนะหวังนะคะค่อนข้างคาดหวังนิดนึงนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะรู้นะคะแล้วก็มากันได้แล้วนะเพราะไม่งั้นเราจะไม่ทันกันนะคะน้องออมจ๋า น้องออมยังไม่มากินอีกเหรอจ๊ะนี่ไงน้องออมมาแล้วน้องออมเร็วไปกินไปกินเดี๋ยวนี้โอเคอุ้ยไม่พอไม่พอทุกคนน้องออมมาน้อยมากเลยอะไม่พอเวลาคือเหลือแน่ๆไม่พอค่ะพระเจ้าน้องทำไมน้องเอามาแค่นี้ทำไมน้องถึงเอามาแค่นี้โอ้พระเจ้าเวลามันเหลือเห็นไหม คนอื่นต้องได้เยอะกว่าเราแน่ๆเลยน้องออมไม่เป็นไรนะคะพี่ริต้านะคะเป็นอันธพาลนะคะถ้าพี่ริต้าอยู่กับใครแล้วพี่ริต้าจะไม่อยู่กับคนนั้นไม่เป็นไรนะน้องออมโอเอเนี่ยเห็นไหมว่ามันเหลือเวลามันเหลือ น้องออมเอามาน้อยมากเลยอะพี่ริต้าเอามาตั้งเยอะเนี่ยปึ๊บอ่ะมาช่วยกินใครจะรู้ว่าจะชนะเนี่ยเวลามันเหลือตั้งยี่สิบวิไปแล้ว เรานะคะคือคือแพ้แล้วแหละแต่ว่าไม่ยอมแพ้นะคะเราก็ยังอยากเรื่อยๆอยู่มันไม่ทันน่ะดึงก็ไม่ทันไม่เอาแล้วน้องออม ไปไม่ทันเห็นไหมยืนยืนสวยๆแพ้เนี่ยโอ้ไอด้าชนะนี่ไอด้ากับโทมัสไปอยู่ด้วยกันโห ไอด้ากับโทมัสอยู่ด้วยกันเท่ากับดีมทีมกันอะสีม่วงสีม่วงไอด้าไอด้าบอกง่ายเกินค่ะมันอยู่ที่ว่า buddy เราคือใครค่ะทุกคนเราถึงจะชนะกดอันขวาเด้อซูชิเลือกอันขวาทุกคนก็เลือกอันขวาไม่เราห้ามตะโกนหนีเราห้ามดุน้องนี่ไงซูชิบาร์นะคะใช่อืมเป้าหมายของเราวันนี้คือซูชิบาร์นะคะทุกคนซูชิบาร์เฮ้ยไม่ได้อ่ะพี่ลิต้ากดรถเข็นไม่ได้อะไรเนี่ยพี่ลิต้าโอ้โหพี่ลิต้า bug อะเสียเวลาเลยอะแล้วสีม่วงของเรา โอ้โหพิสดารแท้ขอโทษนะถ้าแพ้นะไอด้าพี่ลิต้าแบบ คือมัน แบบนี้มันค่อนข้างยากจังใครเลือกเนี่ยพี่ลิต้าเลือกเองเออชินจ้าตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะดีที่ตรงนี้มีเยอะค่ะแต่มันก็น้อยอยู่นะไม่ค่อยมีอะไรอ่ะไม่ค่อยมีเลยจริงๆนะเฮ้ยแต่ก็มีอยู่นะคือมันกระจายกันทั่วถึงนิดนึงอะค่ะถ้าเป็นแบบเนี้ยเอาดีไม่ค่อยมีเด้อ หรือว่าไอด้าเก็บไปหมดแล้วในแถวเนี้ย เลยหาไม่เจอ บอกตรงๆ หาไม่เจอแล้วเนี่ยสีม่วง ได้มาแค่เนี้ยขอโทษนะไอด้าคือพี่ริต้าควรพอแล้วเหรอคือจริงๆมันยังไม่พอหวังว่าไอด้าจะเอามาเยอะๆเพราะพี่ริต้าเอามาน้อยมาก ขอโทษนะไอด้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อนวางก่อนเงงเงงงางาสุดอะพี่ริต้าโอ้ยพี่ริต้าได้มาน้อยมากเลยโอ้ยสามสิบอันพออยู่เด้อคาดหวังว่าไอด้าจะเอามาเยอะนะคะดีมากไอด้าดีมากชนะชัวร์ไม่ดี พี่ริต้าว่ามันน้อยไปเวลาเหลือแน่พระเจ้าเวลาเหลือแน่ทุกคนเวลาเหลือชัวร์ทำไงดี นี่พี่วันนี้พี่ริต้าจะไม่ชนะเลยไม่ได้นะแต่ต้องดูก่อนว่าทีมอื่นเขาอาจจะเอามาน้อยกว่าเราแต่เราอะเอามาน้อยเราเอามาไม่พอแบบเวลาเหลือค่ะรอดูทีมอื่นว่าเขาจะยังไงนะคะไอด้าบอกหนูกำลังกินข้าวในชีวิตจริงอยู่เลยพี่ริต้าเนี่ยมันเวลามันเหลือตั้งยี่สิบวิอะทุกคนยี่สิบวินี่คือทำอะไรได้เยอะมากเฮ้ยแต่ต้องลุ้นสีส้มแล้วว่าเขาเอามาเยอะไหมอะหมดแล้วค่ะไอด้า โอ้พระเจ้า วรีบเลยโอ๊ยไม่ได้จะซื้อ ไม่ทันหรอกไอด้า โหแค่เดินไปเดินกลับก็หมดเวลาแล้วต้องลุ้นว่าสีส้มเขาจะมีไหม เฮ้ยสีส้มเขาหมดแล้วป่ะเฮ้ยสีส้มเขาหมดแล้วลาเขาดาวเขาดาวเวลาห้าสี่สามไม่นะสีส้มโอ้โห เฉียดกันไปนิดเดียวเองอ่ะโอ้ไม่นะสีเขียวโทมัส ปังได้อยู่กับโทมัสนะคะตอนนี้สนุกอ่ะ พี่ริต้ารู้สึกว่าน้องๆชอบกันใช่ป่ะแบบเนี้ยเพราะว่า feedback ดี อี พี แรก มันหนุกนะคะทุกคนก็เพราะว่าเราชนะอีกแล้วโอ้ my god พี่ริต้าก็ยังไม่ชนะเลยเหมือนกัน <laughs> ต้นายจัง ยังไม่ชนะเลยอ่ะ อ่ะดีมทีมกับโทมัสต้องชนะแล้วแหละมาลองดูเอามาน้อยใช่ใช่ใช่ต้องเอาไปเยอะถ้าเอามาน้อยคือเสร็จเลยทุกคน โอ้ยหาสีเขียวไม่เจอเลยอะพี่ริต้ารู้สึกว่าแมปเนี้ยมันหายาก มันหายากกว่าไอ้หมาดค่ะทุกคนไอ้ซูชิเนี่ยหายากนะรู้สึกแบบว่าสัมผัสได้เลยว่าหายาก อืมเพียบเลยนี่ฮะถ้าจะทำให้มันง่ายคือจะต้องเดินเรียงไปแบบนี้นะคะโอ้โหเพียบเลย เพียบเลยเพียบเลย เออสีเขียวหาง่ายอยู่เด้อมันอยู่ที่สีที่เราเลือกด้วยแล้วแหละตอนเนี้ย อ๋อตรงนี้มีด้วย โทมัสเอาไปแล้ว หมดแล้วเนี่ย สีเขียวสีเขียว ใครตะโกนไม่มีค่ะอุ้ยอุ้ยเวลาเวลาเวลา พี่ลิต้าพอแล้ว ฝากฝากโทมัสด้วยนะเอ้ยไม่พอโทมัสของโทมัสน้อยไป ไปโทมัสไปก่อนเลยลูก พี่พี่ลิต้าเอาอีกหน่อยนะไปแล้ว พอแล้ว โทมัสทำนะเดี๋ยวพี่ลิต้ากินหูคือเหมือนในคอมมันกดแล้วมันจะเร็วกว่าใน ในโทรศัพท์ปะ พี่ต้ารู้สึกได้ช่วยไหมช่วยก่อนช่วยโอ้ย เออโทมัสไปกินเดี๋ยวทำเองตรงนั้นสบายโทมัสกินเถอะเพราะเหมือนในคอมมันจะเร็วกว่าโทมัสไม่ต้องมาช่วยพี่ลิต้าลูกโทมัสกินพี่ลิต้าถนัดทำมากกว่ากินนะคะ อุ้ยตอนนี้เราต้องชนะแน่ๆเลยอะโทมัส ไอได้อยู่ข้างด้วยหยามกันมากไปกิน ช่วยกันกินงับงับหมดแล้วอ่ะ โอ้ยลุ้นลุ้น ลุ้นที่มืดอย่าเยอะกว่าเราปวด ไปปวดสีเหลืองค่ะปวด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 ไม่ให้ค่ะไม่ให้อ้าวจะได้ไหม เย้ชนะโอ้ยปังมากโทมัสลูกเอ้ยสี แดงแล้วกันน้องหนาว ในที่สุดก็ได้อยู่กับพี่ริต้าน้องหนาว ได้อยู่กับพี่ริต้าแล้วดีๆนะ ดีๆนะน้องหนาวเอาไปเยอะๆนะมีการบอกบอกโพยกันด้วยนะคะหามาเยอะๆโอเคโอเคหาไปเยอะนะคะวันนี้เราจะเล่นกันที่ซูชิบาร์อย่างเดียวเลยนะคะ เฮ้ยนำว่ะนำนำคนแรกวิตรงนี้สีแดงเยอะอะ แบบพี่ริต้าอยู่แค่ตรงเนี้ยแต่พี่ริต้าก็ได้เยอะแล้วอะแต่ว่าตรงอื่นมันจะมีน้อย แล้วเก็บไปเรื่อยๆตรงนี้ มันจะเดินวนไปเรื่อยๆค่ะ perfect ไป ไปกูแล้วสีแดง โอ้โหอันนี้มันคือที่ประจำสีแดงหรือเปล่าเนี่ยสีแดงตรงนี้เยอะมาก อุ้ยสีแดงเยอะเด้อ สีแดงเยอะอะรู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้น แปดพันล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะชนะจะหรือไม่ชนะนี่มันอยู่กับสีด้วยนะทุกคน ว่าแบบมันจะมีเยอะมีน้อยอะไรเงี้ย ดูฝั่งนู้นไม่มีแล้วนะ โอเคพี่ริต้าว่าพี่ริต้าพอแล้วน้องหนาวน้องหนาวยังต้องหาเยอะเลยลูกน้องหนาว พี่ริต้าต้องออกลงเองแล้วเพราะน้องหนาวหามาได้น้อยนะคะพอแล้วน้องหนาวไปได้แล้วไปเลยน้องหนาวไปแล้วปะโอ้ยน้องหนาวยังอยู่เลยอะนี่เราจะทำทันไหมเนี่ยพี่ลิต้าไม่อยากแพ้แต่เราทำไม่ทันแน่ๆเลยสภาพ น้องหนาวมาได้เลยลูกพี่ลิต้าหามาได้เยอะแล้วนะลูกนะ มาเร็วเดี๋ยวไม่ทัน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 ทำไม่ทันหรอก ตั้งเจ็ดสิบอันนะจะทำทันได้ไงกำลังมีสมาธินะคะทุกคนตั้งใจนะคะตั้งใจพี่ลิต้าต้องชนะเท่านั้นพี่ลิต้าต้องชนะเท่านั้นโอ้ยมีจังหวะ stun ไปเมื่อกี้เสียเวลา stun เลยเมื่อกี้คือจะชนะจะหรือจะแพ้ขึ้นอยู่กับความเร็วของพี่ลิต้าแหละ ขอให้สีดำหมดก่อนขอให้สีดำหมดก่อนโอ้ยปวดแขนเฮ้ยสีดำหมดแล้วเฮ้ยแต่สีชมพูมาเยอะมากสีชมพูมีเยอะ สีชมพูชนะ สีเหลืองแล้วกันมันสีเหลืองยังไม่ได้เอาไอด้า โอ้ยเจ็บมือ พี่ลิต้าชนะไปแค่รอบเดียวเองมั้งสภาพ ไม่นะมินี่ move on ลูกหนูต้องไปอยู่กับคนอื่นนะมินี่ มินี่บอกก็ดูอยากอยู่กับพี่ลิต้าเดี๋ยวมินี่อดเล่นนะซูชิบาร์ค่ะมินี่อดเล่นเลยลูกมินี่ไม่ยอมเลือกสี ไปสีเหลืองสีเหลืองที่มันมงคลเอ้ยดูไว้แล้วใส่ให้มันโอ้โหสีสีเขียวดูเยอะนะฮะอ้าย จริงจังมากอะทุกคนอย่างกับไปแข่งโอลิมปิกอะสีเหลือง สีเหลืองมีน้อยเด้อนี่ไงเนี่ยอยู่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 ในหมด ไป สีเหลืองมีตรงไหนที่สีเหลืองเยอะๆบ้างเดินมารอบนี่เลยแล้วกันโอ้โหพบว่าสีเหลืองไม่มีเลยหรือน้องเอาไปหมดแล้วก็ไม่รู้ไม่มีเลยอะไรกันครับเนี่ยสีเหลืองจริงจังนะเนี่ยว่าสีเหลืองไม่มีเลยอะทุกคนนี่พี่ริต้าเดินเก็บอะไรเนี่ย คือมันไม่มีเลยอะ คือมันเป็นไปได้ไงมันไม่มีเลยแล้วจะชนะได้ไงอย่างเงี้ยไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหม รู้สึกว่าสีเหลืองหายากไหมยาก โอ้โหกวาดตามองก็แล้วนะคะไม่มีเลยอะไอด้านี่ไงแน่ๆฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวเก็บอันนี้เสร็จจะไปละไปกันได้แล้วได้น้อยมากเพราะว่ามันมันจะไม่ทันนะถ้าเราไม่มาตอนเนี้ยแต่ได้น้อยมากสภาพเดี๋ยวช่วย จะได้เร็วๆไม่น่าชนะนะเพราะว่าสีเราน้อยมากเลยอะสีเราสีเรามีอาหารกินเลยลูกไอด้า เวลาเหลือชัวร์ อาหารเราไม่พอมันมันน้อยอะมันมีน้อยอะเราเสียเปรียบอะสีเหลือง สีเหลืองไม่มงคลเลยลูกไม่พออะเวลาหมดแล้วไอด้ายังไอด้ายังสู้ชีวิตนะคะโดยการไปเอาต่อมันไม่ทันแค่เดินไปเดินกลับก็หมดเวลาแล้วไอด้าสีเรามันสีเรามันไม่ค่อยมีอะพี่ริต้าจะเอาสีเขียวต่อไปอะว่าสีเขียวมีเยอะโอ้ดี ไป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 แย่งสีเขียวกันไม่ใช่อะไรสีเขียวคือเป็นมงคลกับพี่ริต้าโทมัสมงคลเพราะมีโทมัสเนี่ยคิดว่าน้องบองพาชนะจัดไปโทมัสเพราะไม่ชนะเลยตั้งแต่ชนะล่าสุดคือตอนอยู่กับโทมัสแหละสีเขียวน่ะไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องได้ด้วยกลนะคะทุกคนเพราะพี่ริต้ารู้สึกว่ามันชนะยากเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ออกตัวแรงด้วยปึ๊บ นี้ออกตัวคนแรกสีเขียวเฮ้ยพี่ริต้าเห็นฝั่งซ้ายใช่สีเขียวปะ มันมีพวก item โบนัสอะไรอย่างงี้ตายแล้วครั้งนี้สีเขียวน้อยคือประมาณว่าเราไปอยู่ไปอยู่สีไหนสีนั้นจะน้อยนะคะ อ่าได้อยู่นะก็ถือว่าไม่น้อยแบบน่าเกลียดแต่คือแบบสีที่แล้วพี่ริต้าจำได้เลยว่าเดินไปเดินมาก็ยังไม่มีอ่ะคือเดินแบบเคว้งมากเดินแบบไม่ได้เก็บอะไรเลยอ่ะเพราะมันไม่มีสีเขียวเลยอ่ะงงมากคือสีเขียวเขาไม่เติมมาให้เลยอ่ะคือใจร้ายมาก ครั้งนี้พี่ริต้าต้องชนะค่ะเพราะโทมัสบอกแล้วว่าเดี๋ยวน้องบองพาชนะแย่งกันเองสีเขียวแย่งสีเขียวค่ะอ้ายอ้ายหนทางช่างยากลำบากนักคือจริงๆเราต้องไปได้แล้วป่ะแต่ว่ามันไม่พอมันไม่หนึ่งครึ่งค่อยไปหนึ่งครึ่งค่อยไป มันยังไม่พอ หาสีเขียวไม่เจอ สีเขียวหมดแล้วอ่ะ ไปตอนนี้เวลาก็เหลือค่ะ โทมัสไปก่อนเลยลูกไปตอนนี้เวลาก็เหลือไปก่อนเลยพี่ริต้าต้องออกไปเยอะที่สุด ไปแล้วแค่นี้พอแล้ว เฮ้ยดีที่โทมัสไปทำก่อนนะคะโทมัสไปกินแล้วเหรอลูกอือหือ เวลาจะทันไหมซ้ำโทมัสกินเลยลูกพี่ริต้าทำทันโทมัสกินเลยนะลูกนะพี่ริต้าทำทัน ครั้งนี้เราต้องชนะ โอ้ยกดดัน เราต้องชนะเท่านั้นสีดำมาแรงเวอร์อ่ะ โอ้ยเราแซงแล้วต้องชนะโอ้ยมีสีอื่นมาป่วนด้วยสีเขียวแล้วนำค่ะ สีเราดำ สีเรานำ สีเรานำสีเรานำชนะโอ้ย finally ไปสีเขียวเหมือนเดิมดีกว่า ชอบค่ะเป็นอะไรกับสีเขียวไม่รู้น้องพัชชาไปครั้งแรกเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รู้ว่าที่พี่เรต้าชนะเพราะสีเขียวหรือเพราะโทมัสกันแน่มันต้องดูด้วยว่าเป็นเพราะบัดดี้หรือว่ามันเป็นที่ว่าสีเขียวมันเยอะนะคะมาดูกันสนุกจังเลยซูชิบาค่ะซูชิบาว้าวมีคนเล่นแค่เก้าคนเองเหรอนี่ออกตัวคนแรกอีกแล้ว <laughs> มั่นใจนะคะมั่นใจสีเขียวเพียบแย่งเอาอันโบนัสไปก่อนเลยอันอันโบนัสต้องเป็นของฉันเท่านั้นนี่นะคะเราต้องเดินตามทิศทางนะคะเราจะได้ไม่เสียเวลาเทคนิคนะคะ เดินตามทิศทาง เราจะไม่เดินย้อนสอนนะคะ ไม่เจอเลยไม่เจอสีเขียวเลยตายแล้ว ตอนนี้พี่ริต้ารู้แล้วว่าหนึ่งนาทีครึ่งค่อยไปเก็บให้หมดค่ะหนึ่งนาทีครึ่งค่อยไป อืมไม่เจอสีเขียวเลย โหลสีเขียวหายไปไหนหมดอ่าฝั่งนั้นมีอุ้ยน้องเก็บพอดี ริต้ามาแย่งน้องซะงั้นว้าวไม่มีเลยนี่ไงน้อยมาก ด่านนี้มันยากจริงๆทุกคน ด่านนี้มันยาก ได้เยอะอยู่เด้อ เดี๋ยวหนึ่งนาทีครึ่งค่อยไป นี่เราจะแย่งกันเองทำไมเนี่ยสีเขียว สีเขียวสีเขียวไม่มีเลยพระเจ้าไม่มีไม่มีงอกเงยขึ้นมาเลยค่ะน้อง สภาพพี่ริต้าต้องไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันมาจ้ะน้อง น้องพชามาแล้วนะโอ้ยจะทันไหมเนี่ยมือนี่คือต้องสับอย่างไรสั่งอย่างไวค่ะไม่ใช่อย่างไรอือ อาจจะทันอยู่แหละมั้งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พชาสู้ๆพี่ริต้าทำไม่ทันน้องพชาต้องมาช่วยแต่น้องพชาไม่รู้หรอกเพราะพี่ริต้าบอกไม่ได้ สีน้ำเงินชนะแน่ๆ ไม่ทันดูจากเวลาแล้วให้รีบแค่ไหนก็ไม่ทันค่ะไม่ทันพชาพชาน้องต้องไหวตัวมาช่วยพี่ริต้านะไม่ใช่จะรอกินอย่างเดียวมันไม่ทันนะเออมันไม่ทันพชาค่ะมันไม่ทันมันไม่ทันมันไม่ทันหนูค่ะมันไม่ทันสีดำชนะ สุดยอดไปเลยอะไม่เอาแล้วไม่เอาอยู่สีเขียวแล้วสีเขียวนี่เป็นมงคลเย่สีชมพูแล้วกันพชาโอปวดปวดข้อมือโอ้ ปวดข้อมือ <laughs> พัชชา มินนี่มินนี่ยังไม่มีสีอยู่สารมินนี่มินนี่มีสีอยู่ไม่รู้มันหมดหรอกมันเต็มหรอกมันไม่เต็มนะว้าวตอนนี้มีคนเล่นเยอะสนุกแน่คู่แข่งเยอะตอนสุดท้ายแล้วละกันเนาะแพ้ก็แพ้นะฮะตอนสุดท้ายแหละสีชมพูว้าวดูเยอะอยู่นะเว้ยเอาเอาอันพิเศษ มีสีชมพูเยอะอยู่เด้อ เหมือนเดิมนะคะหนทางของเราคือการเดินตามแนว อึ๊บ ไปเนี่ยรอบแรกมันก็เยอะอะแต่รอบหลังๆก็คือมันก็หาไม่เจอเลยนะคะ ว้าวแล้วเราจะมาแย่งกันทำไมน้องน้องลืมในตู้นี้ไปหรือเปล่า น้องลืมเราอย่ามาอยู่ที่ซ้ำกันสิเดี๋ยวเราจะแย่งกันอย่างนี้ไม่ได้เด้อ เยอะเท่าไรก็คงไม่พอ เหมือนเหมือนฟ้าจะค่อนข้างอะไรนะโชคชะตาเข้าเข้าข้างเราค่ะพี่ริต้ารู้สึกว่าได้เยอะมากเลยในในขณะที่น้องได้น้อย น้องได้น้อยนะคะน้องพัชชาได้น้อยเนี่ยพี่ริต้าได้เยอะแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ ที่เหลือให้น้องพัชชาเก็บไป ไปแล้วไป ไปกัน ดีมากพัชชารู้เรื่องแค่นี้พอแล้วเราจะไปเป็นทีมแรกแล้วเราจะต้องชนะพัชชาเยี่ยมยอดมะพร้าวดองลูกไอ้น้องไม่ทันแน่ๆเลยทัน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 ดูจากเวลาแล้วได้อยู่ถ้าไม่มีสีอื่นมาทำเยอะกว่านะ อาจจะไม่ทันหมดแต่ว่าก็เกือบหมดแหละเวลากระชั้นชิด น้ำอยู่ค่ะเสียเวลาไปนิดนึงพอพาชาไม่หันมาช่วยพี่ริต้าเลยนะ แล้วสุดท้ายพี่ริต้าอยากชนะพาชา หันมาช่วยกันหน่อยไม่ทันสีน้ำเงินไปเร็วกว่าสีน้ำเงินชนะโอ้นี่พอแค่นี้นะเออนี่แพ้เยอะมากเลยอ่ะวันนี้พี่ริต้าแบบมือจะหักแล้วว่า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแมปที่ชื่อว่า Eat Same Color Food Challenge นั่นเองนะคะก็คือเป็น Challenge มาแข่งกินอาหารตามสีนั่นเองนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story จีจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย